สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำข้าวมันไก่นะครับแอดขอบอกเลยสูตรนี้อร่อยมากเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเรามาต้มไก่ทำน้ำซุปกันเลยครับแอดจะใช้เป็นน้ำเปล่า8ถ้วยตวงนะครับตามด้วยรากผักชี3ต้นเกลือ1ช้อนโต๊ะซุปไก่1ก้อน คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยนะครับเมื่อส่วนผสมของเราละลายเข้ากันดีแล้วเราไปเตรียมฟักใส่น้ำซุปกันเลยครับเพื่อนๆใส่ฟักตามต้องการได้เลยนะครับ ปิดฝาต้มน้ำซุปจนเดือดรอให้เดือดจัดก่อนนะครับค่อยใส่ไก่ลงตามไปไก่ใส่ได้ตามต้องการเลยนะครับเพื่อนๆต้มไก่ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับหรือจนเนื้อไก่ยุ่ยก็ได้นะครับระหว่างรอเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อเลยครับแอดจะใช้เป็นขิงแก่1หัวนะครับใช้ช้อนขูดเปลือกออกเลยครับเราจะแบ่งขิงออกเป็น3ส่วนนะครับเท่าๆกันส่วนที่1นะครับหั่นเป็นแว่นบางๆไว้สำหรับผัดกับข้าวนะครับส่วนที่2นะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับสำหรับทำน้ำจิ้มนะครับ ส่วนที่3นะครับให้เราหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะครับไว้สำหรับโรยหน้าน้ำจิ้มนะครับ เมื่อเราเตรียมขิงทั้ง3ส่วนพร้อมแล้วเราไปปั่นน้ำจิ้มกันเลยครับเพื่อนๆน้ำจิ้มแอดจะใช้เป็นเต้าเจี้ยว4ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว5ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชู3ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ กระเทียมดอง1หัว ขิงซอยที่เตรียมไว้นะครับ พริกแดง400กรัมกระเทียม400กรัมหากเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นไฟฟ้าสามารถใช้เครื่องปั่นแบบมือดึงแบบแอดได้เลยนะครับทั้งง่ายทั้งสะดวกดีนะครับเสร็จแล้วครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราดูหน้าตาน่าทานมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบทานเผ็ดสามารถโรยหน้าด้วยพริกได้นะครับตามด้วยขิงซอยที่เราเตรียมไว้คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราแอดขอบอกเลยสูตรนี้อร่อยมากๆแซ่บสุดๆเราทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราไปดูน้ำซุปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเมื่อไก่ของเรายุ่ยและน้ำซุปได้ที่แล้วเรานำไก่ขึ้นพักไว้กันเลยครับ หลังจากนั้นให้เราตักน้ำซุปไว้4ถ้วยตวงนะครับเอาไว้สำหรับหุงข้าวมันไก่นะครับแอดจะใช้หุงข้าวเป็นแบบกระทะนะครับเรามาเริ่มเจียวหนังไก่กันเลยครับเพื่อนๆเจียวจนหนังไก่มีสีเหลืองและมีกลิ่นหอมเลยนะครับตามด้วยขิงหั่นแว่นที่เราเตรียมไว้นะครับผัดขิงจนหอมเลยนะครับตามด้วยกระเทียมทุบ50กรัม ผัดจนกระเทียมมีกลิ่นหอมเหลืองเลยนะครับ ใส่ข้าวหอมมะลิ2ถ้วยตวงนะครับแอดจะล้างซาวข้าวน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผัดส่วนผสมหรือคลุกเคล้าข้าวให้เข้ากันเลยครับ เมื่อเราผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้เราใส่น้ำซุปที่เตรียมไว้นะครับ4ถ้วยตวง หลังจากนั้นให้เราปิดฝาอบข้าวทิ้งไว้30นาทีนะครับให้เราใช้ไฟเบาๆนะครับเพื่อนๆ ให้เราเปิดคนข้าวทุกๆ5นาทีนะครับเพื่อป้องกันตูดของข้าวไหม้นะครับหาก30นาทีแล้วข้าวของเรายังไม่ได้ที่สามารถใส่น้ำเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับข้าวมันไก่ของเราดูหน้าตาน่าทานมากๆเป็นเม็ดสวยงามเราตักข้าวใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับเพื่อนๆ จัดจานด้วยแตงกวา ตามด้วยไก่ต้มนะครับโรยผักชีที่น้ำจิ้มเพิ่มความหอมเล็กน้อยเสร็จแล้วครับข้าวมันไก่ของเราพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำข้าวมันไก่กันครับเพื่อนๆ